สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อแนวคิดบทเรียนการลงทุนจากวอร์เรน บัฟเฟตต์กันนะครับ ข้อมูลที่รวบรวมมานี้มีประเด็นน่าสนใจเยอะเลยครับ ตั้งแต่วิธีเลือกบริษัท ไปจนถึงปรัชญาการลงทุนระยะยาวของเขาเลย ก็น่าคิดนะครับว่า อะไรคือเคล็ดลับอะไรคือหัวใจที่ทำให้เขาแบบว่าประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้
ค่ะ ถ้าให้สรุปสั้นๆนะคะเอ่อหัวใจสำคัญเลยน่าจะอยู่ที่การมองธุรกิจให้ออกจริงๆค่ะ การให้ความสำคัญกับคนแล้วก็คุณภาพมากกว่าแค่ตัวเลขสั้นๆนะคะ บวกกับวินัยการลงทุนที่แบบมั่นคงมากๆ
อืม ครับ น่าสนใจครับ เริ่มกันที่ข้อแรกเลยที่ได้ยินบ่อยๆนะครับ ลงทุนในบริษัทที่คุณเข้าใจ หรือที่เรียกว่า Circle of Competence ฟังดูเหมือนง่ายๆนะครับ แต่จริงๆแล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ คือ มันต้องเข้าใจลึกแค่ไหนกัน
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ว่าเรารู้ว่าบริษัทนี้ขายอะไรนะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจไปถึงแก่นเลยค่ะว่าธุรกิจนั้นๆเนี่ยเขาสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันยังไง ทำไมลูกค้าถึงเลือกเขา มีโอกาสเติบโตจากตรงไหนได้อีก และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องประเมินมูลค่าที่แท้จริงของธุรกิจเขาได้แบบใกล้เคียงความจริงที่สุดค่ะ จะได้รู้ว่าราคาตลาดตอนนี้มันถูกไปหรือว่าแพงไปแล้ว ไม่ใช่แค่แห่ตามกระแสไปเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจเลย คือต้องรู้ลึกรู้จริง ไม่ใช่แค่ผิวเผิน ทีนี้พอเข้าใจธุรกิจแล้วเนี่ย อีกเรื่องที่บัฟเฟตต์เน้นมากๆ ก็คือเรื่องคน โดยเฉพาะทีมผู้บริหารที่เก่งและซื่อสัตย์ อันนี้สำคัญมากพอๆกับเรื่องความสามารถในการจัดสรรเงินทุน หรือ capital allocation ของบริษัทเลย สองเรื่องนี้มันมันส่งเสริมกันยังไงนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือหัวใจคู่กันเลยนะคะ ผู้บริหารที่ยอดเยี่ยมเนี่ยไม่ใช่แค่บริหารธุรกิจประจำวันเก่งนะคะ แต่ต้องเก่งเรื่องเอาเงินกำไรที่ทำมาได้เนี่ยไปลงทุนต่อยอดด้วยค่ะ คือต้องรู้ว่าควรจะเอาไปขยายธุรกิจเดิม หรือจะไปซื้อกิจการอื่น ซื้อหุ้นคืน หรือแม้แต่จ่ายปันผลออกมา การตัดสินใจตรงนี้แหละค่ะ ที่แบบสร้างความแตกต่างมหาศาลเลยในระยะยาว
อือหือ
แล้วก็การที่ผู้บริหารเขามีสิ่งที่เรียกว่า skin in the game อะค่ะ คือถือหุ้นในบริษัทตัวเองเยอะๆด้วยเนี่ย มันก็เป็นเหมือนสัญญาณที่ดีมากๆค่ะว่าเขามุ่งมั่นกับบริษัทจริง
อ๋อ เข้าใจครับ คือไม่ใช่แค่หาเงินเก่ง แต่ต้องใช้เงินต่อเงินเป็นด้วย ให้มันงอกเงยขึ้นไปอีก อืมอืม แล้วมุมมองต่อตลาดล่ะครับ มีสองเรื่องที่ผมว่าอาจจะขัดใจนักลงทุนทั่วไปนิดหนึ่ง คือที่เขาบอกว่า ไม่ต้องพยายามคาดการณ์ตลาด กับอีกอันคือควรดีใจเวลาหุ้นตก เอ๊ะ อันนี้มันยังไงนะครับ มันฟังดูสวนทางมากๆเลย
ค่ะ เรื่องคาดการตลาดเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการเสียเวลาเปล่าๆค่ะ สู้เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปหาบริษัทดีๆ ในราคาที่เหมาะสมไม่ดีกว่าหรออะไรประมาณนั้นค่ะ
อืม ครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าควรดีใจตอนหุ้นตก อันนี้ก็เพราะว่าถ้าเรามั่นใจมากๆแล้วนะคะ ว่าบริษัทเนี่ยพื้นฐานดีจริง ๆ การที่ราคาหุ้นมันตกลงมา มันก็เหมือนของดีกำลังลดราคาค่ะ ก็เปิดโอกาสให้เราได้ซื้อของดีเพิ่มในราคาที่ถูกลงไงคะ เหมือนเวลาเราชอบไปรอซื้อของตอนห้างจัดโปรโมชั่นลดราคา นั่นแหละค่ะคล้ายๆกันเลย แต่นี่เป็นเซลล์หุ้นพื้นฐานดี
โอ้ เป็นมุมมองที่เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วพอเจอของดีราคาถูกแล้วเนี่ย การที่บอกว่าระยะเวลาถือที่ดีที่สุดคือตลอดไป อันนี้มันมันจริงจังแค่ไหนครับในโลกยุคนี้ที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วเหลือเกิน
ค่ะคำว่าตลอดไปนี้อาจจะฟังดูสุดโต่งไปนิดนึงนะคะ แต่แก่นของมันจริงๆ คือการเน้นลงทุนระยะยาวมากๆค่ะ เพื่อให้พลังของผลตอบแทนทบต้นหรือ compounding เนี่ยมันได้ทำงานอย่างเต็มที่ แน่นอนค่ะว่าเราก็ต้องคอยติดตามธุรกิจนั้นอยู่เรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ซื้อแล้วทิ้งเลย ถ้าสมมุติว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนไปจริง ๆ แบบเปลี่ยนไปอย่างถาวรเลย อันนั้นก็ต้องพิจารณาขายเหมือนกัน แต่ตราบใดที่บริษัทยังยอดเยี่ยมอยู่ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องรีบขาย เพียงเพราะว่าตลาดมันผันผวนระยะสั้น หรือว่าแค่ได้กำไรนิดหน่อยอะค่ะ
ครับครับ ชัดเจนครับ แล้วทีนี้เวลาจะเลือกบริษัทดีๆ สักตัวเนี่ย มีเกณฑ์อะไรที่ใช้มองหาบ้างครับ เห็นว่าบางทีก็เป็นธุรกิจที่ดูเอ่อออกจะน่าเบื่อด้วยซ้ำไป แล้วพอเจอตัวที่ใช่แล้วเนี่ย ก็ต้องกล้าลงทุนหนักๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เกณฑ์หลักๆที่เขามองนะคะ ก็อย่างเช่นต้องมีความสามารถในการทำกำไรที่สม่ำเสมอแล้วก็สูง อาจจะดูจาก อาร์ โอ อี หรือผลตอบแทนต่อส่วนผู้ถือหุ้นเฉลี่ยย้อนหลังสัก สิบ ปี ควรจะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้ค่ะ งบดุลก็ต้องแข็งแกร่งนะคะหนี้สินไม่เยอะเกินไป ทีมผู้บริหารก็ต้องเก่งแล้วก็ไว้ใจได้ด้วย แล้วก็ต้องเป็นธุรกิจที่เราเข้าใจง่าย ๆ ด้วยค่ะ
อืม ครับ
ส่วนธุรกิจที่ดูน่าเบื่ออย่างพวกสินค้าจำเป็นหรือบริการที่คนต้องใช้ซ้ำๆบ่อยๆอะค่ะ ถึงแม้จะไม่หวือหวา แต่ก็มักจะมีรายได้ที่สม่ำเสมอมั่นคงยั่งยืนกว่านะคะ แล้วพอเราวิเคราะห์จนมั่นใจมากๆแล้วเนี่ยก็ต้องกล้าใส่เงินลงทุนก้อนใหญ่ค่ะ เพราะโอกาสทองแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะคะ
พอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สรุปแล้วหัวใจสำคัญก็คือ ความเข้าใจในธุรกิจอย่างถ่องแท้ การเลือกคนเก่งมาบริหาร มองหาคุณภาพความได้เปรียบที่ยั่งยืน แล้วก็ซื้อในราคาที่เหมาะสม และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องมีความอดทนทางจิตใจมากๆ ที่จะถือลงทุนไปยาวๆ ไม่ตื่นตูมไปกับความผันผวนระยะสั้นของตลาดนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หลักๆก็คือการลงทุนในคุณค่าที่แท้จริงของกิจการนั่นเอง ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรจากราคาหุ้นที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงไปวันๆ แล้วก็ต้องมีวินัยทำตามหลักการของเราอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ วันนี้ได้แง่คิดดีๆเยอะมากจริง ๆ ครับ ก่อนจะจากกันไป อยากจะลองชวนคิดทิ้งท้ายกันดูเล่นๆนะครับ ว่า ถ้าให้เลือกบทเรียนแค่ข้อเดียวเท่านั้นจากวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่คิดว่าจะเอาไปปรับใช้กับการลงทุนของเราได้ทันที แล้วน่าจะส่งผลมากที่สุด จะเลือกบทเรียนข้อไหน แล้วเพราะอะไร ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับ